สวัสดีครับ ชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรายเดือนนะฮะของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ 22 มิถุนายนจนถึงวันที่ 22 กรกฎาคมนั่นเองนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเรานะครับผมสำหรับเดือนนี้นะครับก็มีคลิปความรักรายไตรมาสด้วยถ้าเกิดว่าใครรอคลิปความรักอยู่นะครับก็ กดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวหลังจากเสร็จนะครับคลิปรายเดือน overall ทั้งหมดแล้วนะฮะผมจะลงคลิปความรักให้ทันทีเลยเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะเสียงแปลกๆนิดนึงนะครับอย่างที่ผมได้โพสต์บอกไปนะครับผมเมื่อประมาณ2วันที่แล้วเนาะว่าผมไม่สบายนะครับก็ตอนนี้ยังไม่ได้หายดีนะแต่ว่าก็พอที่จะอัดคลิปได้แล้วนะครับโดยเฉพาะพวกแบบคลิปรายเดือนเนี่ยคือมันไม่ได้ทำสต็อกเอาไว้นะฮะมันทำแบบเดือนต่อเดือนจริงๆนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับผมส่งข้อความทักกันมาหลังไมค์นะครับผมรวมถึงจากในเพจหรือว่าทาง Facebook ด้วยนะครับผมขอบคุณมาณที่นี้จริงๆนะครับแต่ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะแบบห่างกันไปนานจากการลงคลิปตั้งแต่วันที่1เนาะก็เลย โอเคอ่ะมาทำคลิปกันสักหน่อยละกันนะครับ มาดูกันนะครับผมว่าในเดือนนี้นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับ New Moon นะครับผมในวันที่1เมษายนนะฮะกลุ่มดาวพุธนะครับผมดาวของความคิดและก็การสื่อสารนะครับผมในเรือนที่10นะฮะซึ่งเกี่ยวข้องกับความสำเร็จนะครับผมการงานอันที่มีความแบบยิ่งใหญ่นะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในเดือนนี้นั้นนะฮะมีโอกาสที่จะมีอะไรใหม่ๆนะครับเข้ามาในชีวิตของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับผมในแง่ของการเริ่มต้นนะครับที่จะพัฒนาไปสู่เส้นทางของความสำเร็จในชีวิตของคุณได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆได้นะครับแผนการทำงานใหม่นะครับหรืออาจจะมีใครเข้ามาเพื่อชักชวนนะครับผมให้คุณนั้นไปแบบว่าทำงานร่วมกันนะครับมีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากๆเลยนะฮะแล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จจากงานนั้นๆได้ด้วยนะครับดาวพฤหัสและดาวเนปจูนตอนนี้อยู่ในเรือนที่9นะครับผมเรือนของความสุขด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นนะครับผมจะได้รับโอกาสที่ดีมากๆนะครับผมมาจากองค์กรขนาดใหญ่ได้นะครับจากสถานศึกษาได้หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับการทูตการต่างประเทศนะครับหรือว่าบุคคลที่เป็นบุคคลที่ คนรู้จักในสังคมวงกว้างอันนี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับผมดังนั้นถ้าใครทำอยู่ในบริษัทนะครับที่เป็นการทำการค้าระหว่างประเทศหรือว่ามีชาวต่างชาตินะครับผมเข้ามาแบบว่าโคออกงานนะครับหรือที่ทำงานของคุณหรือบริษัทของคุณหรือว่างานของคุณเกี่ยวข้องกับต่างชาติโดยเฉพาะนะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่โตนะครับผมที่ทุกๆคนนั้นรู้จักนะครับผมคือพูดถึงทางด้านเนี้ยกับบริษัทนี้คือทุกคนจะต้องแบบอ๋อขึ้นมาเลยอะไรแบบนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณทำงานในสายงานที่ผมได้บอกไปนะครับคุณมีโอกาสอย่างมากเลยนะที่จะได้รับโอกาสนะครับผมเพื่อเขาเรียกว่า ขับเคลื่อนนะครับผมการงานของคุณนั้นให้มีความมั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับหรือว่าในอีกแง่มุมหนึ่งถ้าคุณได้ทำอะไรมาแล้วนะครับผมอย่างเนิ่นนานนะฮะมีการคิดนะครับมีการวางแผนเรื่องงานแล้วก็ความสำเร็จมานานมากแล้วนะครับแล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมช่วงเวลานี้ <coughs> จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับผมจากความพยายามของคุณนะครับในสิ่งที่คุณนั้นได้ลงมือทำมานะครับผมกระทำมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนั่นเองนะฮะดาวศุกร์นะครับผมจะเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 5 เมษายนนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นนะฮะมีโอกาสที่จะได้รับเงินนะครับได้รับประโยชน์นะครับผมต่างๆในรูปแบบของตัวเงินนะฮะถึงแม้ว่าความพึงพอหรือโทษหรือแม้แต่ว่าจะเป็นในเรื่องของความพึงพอใจในรูปแบบของผลงานนะครับผมที่ present ออกมาหรือว่านำเสนอออกมาจากงานของคุณหรือว่าความพยายามของคุณก็ได้นะครับผมหรือว่าผลตอบรับจากคนอื่นๆในสังคมอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับว่าจะได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับผมจากการที่ดาวศุกร์นั้นนะฮะกำลังจะทำมุมกุมกับดาวพฤหัสนะครับดาวของโอกาสแล้วก็ดาวเนปจูนนะครับผมซึ่งเป็นดาวของความเมตตานะครับผมเป็นดาวของแบบว่า ผู้คนในสังคมนะครับผมจะว่าอย่างนั้นได้ไหมจริงๆแล้วมันก็ได้แหละเพราะว่ามันกุมดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวของการขยายดาวของวงกว้างอยู่ด้วยเนาะนะครับเพราะฉะนั้นจะได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับผมดาวเสาร์ในเรือนที่8นะครับผมเรือนของการกำเนิดแล้วก็เรือนของจุดจบนะครับทำมุมกุมกับดาวยูเรนัสในลักษณะที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมในตอนนี้นะซึ่งเป็นเรือนของสังคมนะครับแม้ว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการงานที่ดีเข้ามานะครับผมแต่ในเรื่องของความกดดันของเพื่อนผู้คนนะครับผมรอบด้านนั้นอาจจะมีเข้ามาทำให้เกิดปัญหาได้ในช่วงเวลานี้นะครับซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้เนาะว่าอาจจะมีการแบบว่าได้รับโอกาสจากคนในสังคมอะไรเงี้ยซึ่งมันจะสร้างความกดดันให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎได้นั่นเองนะครับผม ผู้คนรอบด้านนั้นจะเข้ามามีปัญหาได้นะครับผมเพราะว่าดาวอังคารนั้นนะครับซึ่งเป็นดาวประจำเรือนของความสำเร็จด้วยนะครับซึ่งแล้วก็เป็นดาวของความรุนแรงและอารมณ์ที่รุนแรงได้ด้วยนะฮะทำมุมที่ กุมนะครับผมกับดาวเสาร์ซึ่งมีความเข้มงวดนะครับกวดขันนะครับผมแล้วก็มีความเขาเรียกว่าหนักแน่นนะครับผมดังนั้นก็ความสำเร็จของคุณนั้นก็จะต้องมาแลกกับความอดทนอย่างมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นกระบวนการทางการทำงานนะครับของคุณนั้นอาจจะอยู่ในจุดของการเริ่มต้นหรือว่าจุดที่แข็งแรงแล้วก็ตามอยู่จุดไหนก็ตามคุณนั้นจะต้องปรับตัวนะครับผมบางท่านอาจจะมีเรื่องของการ เดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหลังจากที่ดาวพุธเข้าสู่ในราศีพฤษภในวันที่ 10 เมษายนนะครับและกำลังทำมุมกุมกับดาวยูเรนัสซึ่งเป็นดาวของการโยกย้ายนะครับผมดาวอังคารยังสามารถทำให้เกิดในเรื่องของอุบัติเหตุได้ด้วยนะครับก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะครับผมระมัดระวังตัวนะครับผมรวมถึงนะระวังในเรื่องของ เขาเรียกว่าสุขภาพอีกด้วยนะครับเพราะว่าดาวอังคารอยู่ในเรือนมรณะนะครับคือผมเนี่ย เป็นลัคนากรกฎนะครับตอนนี้ก็ป่วยไปแล้วเรียบร้อยนะ <laughs> หลายๆท่านนะครับผมอาจจะป่วยแบบฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะครับผมจากการทำงานหนักนะครับผมงานหนักนะครับผมรับผิดชอบมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้รับเวลาพักผ่อนที่ ดีมากพอเพียงนะครับผมอย่างที่ร่างกายต้องการนะครับผมในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะฮะชาวลัคนาราศีกรกฎหลายๆท่านมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของความรักนะครับผมในเดือนนี้หลังจากวันที่ 5 เมษายนเพราะว่าดาวพุธนะครับผมไม่ใช่ดาวพุธโทษดาวศุกร์นะครับกำลังเข้าสู่ราศีมีนนะครับผมแล้วก็ทำมุมกุมกับดาวของอารมณ์ที่มีความเข้มข้นรุนแรงนะครับผมดาวพันธสัญญาจากอดีตชาติแล้วก็ดาวโอกาสนะครับดังนั้นหลายๆท่านนั้นถ้าโสดนะฮะอาจจะมีคนรักที่ถูกใจนะครับผมเข้ามาทำความรู้จักได้ช่วยเช่นเดียวกันนะครับผมบางคนนั้นนะครับสำหรับคนที่มีคู่อาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกันนะครับผมในเดือนนี้นะครับผมไปเจอกับบรรยากาศที่มีความสนุกสนานนะครับความโรแมนติกนะครับผมแล้วก็มีโอกาสไปได้ไกลถึงต่างประเทศถ้าเกิดว่าใครได้วางแผนเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับมีฟูลมูนในวันที่ 16 เมษายนนะครับผมราศีตุลเดือนที่ 4 เกี่ยวข้องกับบ้านครอบครัวหลายๆท่านนั้นอาจจะได้รับการเติมเต็มนะครับผมในเรื่องของสมาชิกในบ้านนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสนะครับก็เพิ่งจะทำมุมผ่านดาวไม่ใช่โทษดาวจันทร์นะครับก็กำลังเพิ่งที่จะทำมุมผ่านดาวพฤหัสไปนะครับผมแล้วก็มีดาวของเนปจูนดาวของความรักดาวของความผูกพันเข้ามาทำมุมด้วยนะครับผมซึ่งนะครับอาจจะพูดถึงในแง่ของอาการเติมเต็มพูดถึงในเรื่องของลูกได้เช่นเดียวกันนะครับบางท่านนั้นอาจจะเริ่มแนะนำคนที่รักให้กับคนในบ้านหรือว่าคนที่เป็นครอบครัวนะครับผมได้รู้จักกันหรือว่าพบปะกันอย่างเป็นทางการนั่นเองนะฮะ และนี่ก็เป็นในแง่ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับต่อไปจะเป็นในแง่ของไพ่ทาโร่นะครับผมถ้าเกิดว่า ใครนะครับผมที่ใหม่สำหรับช่องเรานะครับช่องของเราเนี่ยเป็นโหราศาสตร์แบบตะวันตกนะครับผมเพราะฉะนั้นการนับวันเดือนปีเกิดก็อาจจะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะครับยังไงอยากให้รีเช็คก่อนนะครับผมโดยเฉพาะในแง่ของลัคนานั่นเองนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์สายไหนนะครับลัคนาเนี่ยก็จะมีความแม่นยำมากที่สุดในการดูดวงนะครับดังนั้นคลิกเข้าไปใน description box นะครับผมจะมีเว็บไซต์ทั้งหมด2เว็บไซต์นะครับก็คือเว็บไซต์สำหรับ ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็เว็บไซต์โหราศาสตร์ของอาจารย์ชาวไทยนะครับอาจารย์ปินนี่นะครับผมก็สามารถเข้าไปตรวจสอบลัคนานะครับผมกันก่อนได้เลยนะครับว่ามีลัคนาหรือมีจุดสำคัญนะครับผมอยู่ในราศีกรกฎหรือเปล่านะครับใบที่1ขึ้นมาแล้วนะฮะ หรือเปล่านะครับผมก็อยากจะให้ <coughs> ทุกท่านนะครับ ได้รับประโยชน์นะครับผมแล้วก็ความแม่นยำนะครับผมกลับไปให้มากที่สุดนั่นเองนะครับยังไงอาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับแต่ว่ารบกวนนะฮะทุกคนตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนนั่นเองนะครับ โอเคเรามาดูกัน ใบที่1นะครับ เป็น10ดาบนะครับผมแล้วก็เป็น8ถ้วยนะครับ ใบที่2 3เหรียญ โอเคเดี๋ยวนี้ผมวางแยกไว้ก่อน ใบที่3ได้ Ace of Wands อ๋อ Eight of Swords นะครับ ใบที่4 Five of Wands ใบที่5ได้ Seven of Wands ใบที่6ได้ Four of Cups ใบที่7ได้1เหรียญ ใบที่8ได้ Page of Wands ใบที่9ได้ Five of Cups นะครับ และใบสุดท้ายนะครับผมใบที่10ได้ The Empress โอเคนะฮะสำหรับเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับมี10ดาบอยู่ตรงกลางกับ8ถ้วยนะครับผมยังไงก็ตามนะฮะให้ระวังเรื่องของอาการป่วยมากๆเลยนะครับผมหรือในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับจากการ <coughs> ทำงานหนักมากเกินไปนะครับผมหรือว่าการมีปากเสียงกับคนอื่นๆที่เป็นผู้คนในสังคมนะครับผมอันนี้ก็ย่อมได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปเนาะว่ามีโอกาสที่คุณนั้นจะ มีความกดดันนะครับผมจากคนอื่นๆในสังคมเข้ามาได้นะครับเหมือนกับว่าตอนนี้นั้นคุณกำลังตามหาอะไรบางอย่างซึ่งอย่างที่ผมได้เกริ่นไปตอนโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับว่า ดาวอาทิตย์นะครับอยู่ในเรือนที่10นะครับบางคนอาจจะมองหาโอกาสซึ่งจะเป็นโอกาสที่ปูทางไปสู่ความสำเร็จของตัวของคุณเองในอนาคตนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีเข้ามานะครับจากไพ่1เหรียญกับ4ถ้วยนะครับซึ่งอยากให้คุณนั้นนะครับผมชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ รู้จักที่จะเปิดรับนะครับผมมันจะมีอันที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยทำกับเพื่อนสนุกดีมีคนมาชวนทำและมันน่าสนใจนะครับและเป็นโอกาสทางการเงินที่ดีแต่ว่าอีกอันนึงก็จะเป็นโอกาสเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าณตอนนี้นั้นคุณกำลังทำอะไรนะครับที่ เป็นงานประจำหรือว่าเป็นงานดั้งเดิมของคุณแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะทำให้คุณเหนื่อยขึ้นมันอาจจะทำให้คุณนั้นได้พักผ่อนน้อยลงนะครับผมได้ใช้ชีวิตน้อยลงนะครับยังไงอาจจะลองรับพิจารณาไว้ดูก่อนนะครับเพราะว่ามันมีไพ่1เหรียญกับไพ่1ดาบเข้ามาบางทีแล้วคุณอาจจะได้ปลดปล่อยตัวเองออกจากงานบางงานที่คุณรู้สึกว่า มันไม่ได้รับผลตอบแทนเท่าที่ควรเนาะนะครับหรือว่าอาจจะทำไปแล้วก็มีความกดดันมีความเครียดนะครับผมจากคนอื่นๆในสังคมในเพื่อนวงการเดียวกันวงสายงานเดียวกันอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมีไพ่เด็กถือไม้เข้ามาผมมองว่าคุณมีความคิดที่จะขยับขยายหรือว่ามีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเนี่ยดังนั้นแล้วนะครับผมชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับลองมองโอกาสที่เข้ามานั้นให้ดีๆนะครับผมมันจะมีโอกาสที่เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยสำหรับคุณนะครับคุณสามารถเติบโตใช้ชีวิตอย่างหรูหราฟุ่มเฟือยฟู่ฟ้าแบบจักรพรรดินีได้เลย The Empress เข้ามานะครับโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับ จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของสวยงามนะครับผมการพักผ่อนเสื้อผ้านะฮะเครื่องนุ่งห่มหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงนะครับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมบางคนอาจจะทำเกี่ยวข้องกับอาหารการส่งออกนะครับผมหรือว่าการต่างประเทศอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าจะค่อนข้างสุขสบายนะถ้าบางคนทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับคาเฟ่นะก็จะค่อนข้างเขาเรียกว่า ตรงกับไพ่ The Empress มากๆเลยนะครับผมดังนั้นก็ลองดูนะครับแต่ว่าถ้าดูจากตรงนี้นะผมมองว่าอะไรที่มันเป็นธุรกิจอะไรเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้อยากทำหรือว่าไม่ nice กับมันพอสมควรนะครับ โอเคเรามาต่อกันนะครับ ที่ไพ่5ดาบนะครับผมไพ่ของหมวดของความเสียใจขึ้นอีกแล้วนะครับคุณอาจจะเลือกที่จะลาออกจากงานนะครับผมจากการที่คุณนั้นได้ลงทุนลงแรงลงอะไรไปแล้วนะครับแล้วมันไม่ได้เกิดผลลัพธ์ที่ดีดังนั้นเนี่ยอะไรที่คุณรู้สึกว่าทำแล้วมันไม่ได้ก่อเกิดอะไรเหนื่อยฟรีเหนื่อยเปล่านะครับคุณอาจจะเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ไปเลือกปลดปล่อยตัวเองไปทำอะไรที่มันดีกว่านะครับทำกับเพื่อนที่มีความสุขกว่าอะไรแบบนั้นนะถึงแม้ว่าจะมี offer อะไรกลับมาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ยมันอาจจะดีขึ้นแต่ว่าคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าไม่สนใจมันแล้วแหละเพราะคุณอาจจะได้รับดีลแบบเนี้ยมามากแล้วแล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกเข็ดอะไรประมาณนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าบางท่านอาจจะได้รับโอกาสนะในการที่จะได้เจอโอกาสใหม่ๆอันนี้เป็นไปได้เลยนะครับผมมีไพ่ Knight of Swords เข้ามาด้วยนะครับผมช่วงนี้ชีวิตของคุณชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นอาจจะมีความวุ่นวายสักนิดนึงนะครับบางคนอาจจะยุ่งมากๆเลยนะในเรื่องของการทำงานนะครับผมหรือว่าในเรื่องของชีวิตส่วนต่างๆของคุณนะครับผมดังนั้นก็อยากให้คุณนั้นมีเวลาพักผ่อนที่ดีด้วยนะครับไม่งั้นก็อาจจะป่วยแบบผมได้นั่นเองนะครับผมดังนั้นก็ <coughs> นะครับใช้ชีวิตแบบมี work life balance นะครับผมอันนี้คือบอกตัวเองด้วยนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับผมว่าธีมสำหรับเดือนนี้ของชาวราศีกรกฎนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูกันซินะครับ Frog Spirit นะครับผมคือ clear out the clutter นะครับเขาบอกว่าให้คุณนั้นนะครับลองเลือกงานหลายๆงานที่กำลังจะเข้ามาผมบอกแล้วเนาะว่าโอกาสมันจะมีเข้ามามากกว่า1นะครับรวมถึงงานที่คุณทำอยู่แล้วด้วยหรือว่าโอกาสที่คุณนั้นไม่ได้สนใจมันอยู่แล้วนะครับหรือว่าโอกาสที่คุณรู้สึกว่าคุณสนใจแล้วมันน่าสนุกอะไรเงี้ยคุณจะต้องจัดหมวดหมู่ของมันให้ดีๆนะครับผมแบ่งมันออกมาให้ดีๆว่าเอ้ยอะไรคุณทำได้อะไรที่คุณทำไม่ได้อะไรคุณมีศักยภาพอะไรคุณไม่มีศักยภาพหรืออะไรที่คุณอยากทำหรืออะไรที่คุณไม่อยากทำนะครับผมลองชั่งน้ำหนักมันให้ดีๆก่อนนะครับก่อนที่คุณนั้นจะเลือกที่จะตอบตกลงนะครับผมรับงานหรือว่ารับที่จะทำอะไรก็ตามว่าคุณทำแล้วนั้นคุณมีความสุขที่จะทำมันหรือเปล่านะครับผมคุณอยากทำมันจริงๆหรือเปล่าหรือว่าคุณนั้นทำแล้วก็แบบทำไปแล้วก็เครียดไปนะครับผมอันนี้นั้นก็ค่อนข้างสำคัญนะสำหรับคุณนะครับเพราะว่า ดาวเสาร์เข้ามามีบทบาทด้วยนะครับ การที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมไปเจอสังคมใหม่ๆอาจจะสร้างความเครียดนะครับ ความกังวลแล้วก็ความหวาดกลัวให้กับคุณมากกว่านะครับผมซึ่งอาจจะเป็นข้อเสียในอนาคตได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ต่อไปกันนะครับ ต่อไปเป็นไพ่ไครอนนะครับ healing นะฮะบางคนป่วยก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ อันนี้บอกตัวเองอีกแล้วหรือเปล่านะครับผมถ้าเหนื่อยหรือว่าถ้าป่วยอยู่ก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ ให้ตัวเองแข็งแรงนะครับผมรวมถึงไพ่ Leo I will ขึ้นมาถ้าเกิดว่าคุณได้รับโอกาสนะครับ แล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยโอกาสนี้มันเป็นไปได้นะครับ อยากให้เชื่อมั่นเลยนะว่าคุณสามารถทำได้เก่งพอนะครับ มีศักยภาพมากพอแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าคุณจะสามารถทำมันได้ไหมนะครับ เพราะว่าไพ่มันขึ้นแบบชัดเจนแล้วว่า I will อ่ะฉันทำได้นะครับผมฉันสามารถควบคุมได้ ฉันสามารถเริ่มได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวไปนะครับมีดอกออคิดนะครับ ดอกกล้วยมาพี่มาเขาบอกว่า you are unique your uniqueness is always perfectly lovely นะครับ ดังนั้นเขาบอกว่าความเป็นตัวเองของคุณนั้นจริงๆแล้วมันมีความแบบ unique อ่ะ มันมีความเป็นไม่เหมือนคนอื่น และมันสามารถนะครับผมแตกต่างนะครับอย่างมีคุณค่าได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณนั้นจะต้องเข้าไปสู่สังคมอะไร แล้วคุณจะต้องพยายาม blend ให้เข้ากับคนอื่นอ่ะ ก็คือ ยกตัวอย่างพวกสำนวนเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามอ่ะถ้าเกิดว่าคุณหลิ่วตาตามเขาแล้วคุณรู้สึกเหนื่อยและไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วคุณทำอะไรได้ น้อยลงช้าลงก็ไม่ต้องทำนึกออกมา ก็แค่ออกมาจากสังคมนั้น แล้วก็ไปหาสังคมที่เขาเปิดรับตัวตนของคุณในแบบที่คุณเป็นคุณและสบายใจที่จะเป็นคุณมากกว่านั่นเองนะครับผมดังนั้นก็อยู่ที่คุณด้วยเนาะในการตัดสินใจนะครับผมยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเรานี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ